สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโคเอนไซม์ คิวเท็น มาบอกเล่าถึงสรรพคุณอันสุดยอดของเขาว่ามันสุดยอดอย่างไรบ้างครับ โคเอนไซม์ คิวเท็น พบได้ในทุกเซลล์ของร่างกายที่มีชีวิต และมีความจำเป็นต่อร่างกาย โดยโคเอนไซม์ คิวเท็น เป็นสารที่มีคุณสมบัติละลายในไขมัน โดยจะอยู่ที่ส่วนเยื่อหุ้มของไมโตคอนเดรีย ที่ทำหน้าที่ในการผลิตพลังงานพื้นฐานของเซลล์ สามารถพบโคเอนไซม์ คิวเท็น มากในอวัยวะที่ต้องการพลังงานสูงเช่นหัวใจ สมอง ตับ ไต กล้ามเนื้อ การที่มีระดับโคเอนไซม์ คิวเท็น ในร่างกายเพียงพอจะทำให้เนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆของร่างกาย ทำงานเป็นปกติอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากความสำคัญในการสร้างพลังงานพื้นฐานของเซลล์ต่างๆแล้ว ยังมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย อีกด้วยนะครับถ้าร่างกายเราขาดสารโคเอนไซม์ คิวเท็น จะส่งผลให้ร่างกายมีอาการเหล่านี้ ปวดหัวข้างเดียว ปวดหัวมึนหัว ปวดหัวไมเกรน คลื้นไส้จะอาเจียน เวียนหัวบ่อย ปวดท้ายทอย ปวดเบ้าตา นอนหลับยาก นอนตื่นแล้วไม่อยากหลับอีก หัวใจเต้นผิดจังหวะ มีภาวะอ่อนเพลียเรื้อรัง เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและระบบหัวใจ เมื่อท่านทราบแล้วครับว่าโคเอนไซม์ คิวเท็น มันมีดีและสุดยอดขนาดนี้ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆเขาก็มีการสกัดเป็นแคปซูลไว้จำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริมก็มีเยอะแยะมากมายท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือจะติดต่อ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับกระผมอาจารย์สังคมผลชมได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก สี่ สาม เจ็ด ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ